เพราะว่ามันยามมันไข่แล้ว
ยามไข่เนาะ
จอดทางในจอด
ครับ เห็นแล้วเนาะ ฮังเนาะ
จะเห็นแล้วบาดนี้
ได้การแล้วบาด
ได้กิน
โอ้ <laughs> ได้เป็นคู่ก็ได้การเลย เออ
พุ่นอยู่ได้พุ่นเลย
ใส่ ใส่ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
อันสองข้างใหญ่ๆ
เออ โอ้ เอาเบาๆ เด้อ กระต่าเขาอีกเด้ กำลังปรับกระต่าจังหน่อยเด้ โอ้ ทีมงานก็ได้
เอาบาดนี้
เอาลองหมุนซะก่อนตัวนี้
ใส่ ใส่ ใส่นี่บ่ บ่โคะใส่กันซะก่อน โอ้ บ่ถืกได้หั่น
บัดเอาลงด้วยกัน
โอ้ เอาโคะ โคะ โคะ
ตกกระล่างเด้อ ให้ถือกระต่าเด้อ
ให้ถือกระต่าเดี๋ยวบ่ได้กินนะ ไปเล็มอยู่หั่น
โอ้
อื้อหือ ไข่ดกขนาด
พอเลี้ยงไว้เลยเนาะ ผู้ใดสั่น
ว้าว ผู้น่ะกำลังย้อยลงพุ้นน่ะ แป้งอยู่ไส แป้งในรถเหรอ
จักเอามาไว้เลยแม่ แป้งกับปลาเข้าหั่น มีแต่เป้งเลยแม่ เป้งเลย
เป้งนำบ่
เป้งเลย มีแต่แม่เป้งอันนี้
อื้อหือ
เรื่องไข่น้อยไข่ใหญ่
อ๋อ
ไก่หนึ่งแท้มัน
ไปเอายังไก่ เอาเร็วๆ มันสิตายบ่ เออ มันสิบ่แซ่บเด้
แป้งมันบ่ตาย แป้งมันบ่ตาย
แป้งหยัง แป้งมันนี่บ่
แป้งมันได้บ่แป้ง
มันนึกว่าแป้งทา
ทาเด้ เอาตัว
อื้อหือ เดี๋ยวเอาเข้าห้องจังหน่อย เออ มันเห็นเนี่ยจังหน่อย คือยังบ่เห็นไข่มันอยู่ซั่น
เจ้าจะมาสิ
เออ เอาระวังเด้อ ระวังเด้อ โอ้ อ้อ
อาจารย์ มึงอย่าได้นะอาจารย์
<laughs> อาจารย์มึงอย่า มึงอย่าเด้
มันสิอยู่ห้างที่หลายๆ ห้างนั้น อ้าว ตกใจแล้วผู้ไร้จะเลย
อ๋อ คักขนาด ได้กิโลหนึ่งพอดีเลย โอ้ มันบ่โคะลงเลยเนาะ ฝีมือแท้วะ
มันบ่มีลม ถ้ามีลมมันแล่นออกจากๆ เลย
บ่
แม่มัน ไปทางคุณ มาทางคุณ
ผู้บ่าวส่ำน้อยบ่นี่
ผู้บ่าวส่ำใหญ่ ผู้บ่าวเรือน้อย
ผู้บ่าวเรือน้อย สวยงามมาก
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาทุกอย่าง
<laughs> โอ้ ใช้แบบนี้เลย มาล้างแป้งออก โอ้ เพื่อสิได้กินก็ได้เนาะ
เททิ้งก่อน
โอ้ บ่ขายหน้าขายตาครับ นี่ก็เป็นไข่มดแดง
เงินมานั่นได้เงินจักพัน ได้เงิน 3,000 ปลาย 4,000 นั่นน่ะ
เลยนี่ โฆษณาฟรีบัดนี้เนาะ งามเนาะ ไข่น้อยเนาะ